สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไป ฟังเรื่องราวของคู่รักที่เรียกได้ว่าพอตั้งแต่ได้ยินชื่อแล้วหลายๆคนก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคู่รักของสายหมอที่หลายๆคนอิจฉาไปตามๆกันนะคะเป็นผู้ใดไปบ่ได้นอกจาก แอนอรดีกับบอยศิริชัยพี่น้องนะคะโอ้ยพอตั้งแต่เว้าถึงแล้วก็ เห็นภาพเลยพี่น้องนะคะว่าเพิ่นสวีทกันปานใดนะคะบ่ว่าสิเป็นอิหยังล่ะถ่ายรูปคู่กันแน่ไลฟ์สดคู่กันแน่ไปไสมาไสก็ไปเป็นคู่เด้ตอนนี้เด้ช่วงนี้เด้โอ้ยบ่ธรรมดาสวีทหวานกันบักคักเห็นบ่ล่าสุดที่ว่าไปออกในรายการ หมอลำไอดอลพี่น้องนะคะป๊าดติโท ขนาดนี่ล่ะเพิ่นอ่าไปเปิดตัวในรายการก็ยังเป็นจั่งใด มาแรงจริงๆกระแสคู่พี่น้องนะคะบ่ธรรมดาสำหรับ ทางด้านบอสบอยศิริชัยกับซอแอนอรดีพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องราวดีๆของทางคู่นะคะ พอตั้งแต่ได้เว้าแล้วก็เชื่อว่ามีหลายคนแสดงความยินดีนำบ่ว่าสิเป็น ธุรกิจต่างๆที่เพิ่นได้เฮ็ดร่วมกันบ่ว่าสิเป็นแบรนด์ต่างๆพี่น้องนะคะแล้วก็ ทางเห็นบ่หลังจากที่ว่าเพิ่นได้แต่งงานกันพี่น้องนะคะเพิ่นก็มีบ่ว่าสิ ซอยซอยกันคิดซอยกันสร้างบ่ว่าสิเป็นนี่ล่ะทาง หมอลำใจเกินร้อยเพิ่นก็คิดซอยกันได้ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดออกมาในรูปแบบใดเพิ่นต้องคิดสร้างสรรค์เวทีคิดต้องคิดสร้างสรรค์ว่ารูปแบบงานสิเป็นในลักษณะใดเพิ่นคิดซอยกันได้บัดนี้บัดนี้สำหรับฤดูกาลหน้ารับรองว่าอลังการอย่างแน่นอนสำหรับใจเกินร้อยพี่น้องนะคะหลายๆคนแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่ว่าเป็นคณะหมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยอีกคณะหมอลำหนึ่งเลยก็ว่าได้พี่น้องนะบ่ธรรมดาอีหลีนะคะแล้วก็นี่ล่ะพอตั้งแต่ได้ทางด้านซอแอนอรดีเข้ามาซอยงานอีกผู้หนึ่งโอ้ยความฮอตความปังบ่มีทีท่าว่าสิลดลงเลยกระแสคู่กะ สุดยอดอีหลีนะคะเป็นกระแสคู่ที่หลายๆคนพากันอิจฉาเป็นหยังว่าติ หลายๆคนก็อิจฉาซอแอนอรดีก็มีนะคะอิจฉาว่าจั่งใดนี่ล่ะได้ทางบอสบอยศิริชัยเข้ามาเป็นสามีโอ้ยหน้าตาก็ดีเสียงก็ดีนี่ล่ะเป็นฮอดหัวหน้าวงคุณภาพเทิงนั้นเป็นผู้นำก็ได้พี่น้องนะคะแล้วก็ เทิงเก่ง เหล้ายาปลาปิ้งบ่ยุ่งบ่เกี่ยวพี่น้องนะคะสุดยอดแฮงสำหรับผู้นี้เทิงเก่งเทิงดีหน้าตาก็ดีอีกต่างหากหลายๆคนก็ว่าอิจฉาซอแอนอรดีแล้วบัดนี้มีคนอิจฉาบอสบอยศิริชัยนำเด้ที่ว่านี่ล่ะได้ทางด้านซอแอนอรดีเข้ามาซอยงานบ่ว่าสิเป็นอ่าความ เทิงงามเทิงเก่งนะคะแล้วก็นี่ล่ะเป็นผู้นำได้พร้อมสำหรับซอแอนอรดีพี่น้องเราก็จะเห็นว่าเพิ่นนี่สุดยอดแฮงถือว่าเป็นหญิงแกร่งอีกคนนึงนะคะเห็นบ่เพิ่นไปรับงานแต่ละหม้องแต่ละหม้องนี่บ่ว่าเพิ่นสิพ้อกับปัญหาหยังนี่ล่ะเพิ่นก็ สุดยอดแฮงสำหรับซอแอนอรดีเพิ่นก็แก้ไขปัญหาได้อย่างดีโลดล่ะไปพี่น้องบัดนี้พอตั้งแต่เพิ่นสองคนได้มาอยู่คู่กันเป็นจั่งใดความฮอตความปังโอ้ย สุดยอดแฮงแล้วก็ตอนนี้บ่ว่าสิเป็นแบรนด์ต่างๆก็พากันคิดพากันสร้างเพื่อที่สินี่ล่ะ เก็บเงินไว้ในอนาคตในอนาคตข้างหน้านะคะบ่รู้ว่าเพิ่นสิเก็บไว้อ่าเพื่อให้ลูกเพิ่น หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอเบิ่งหลายๆคนก็ว่ารอดูแล้วสำหรับนี่ล่ะว่าสิมีลูกนำกันตอนใดเนาะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วบัดนี้มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึง เรื่องธุรกิจคือกันพี่น้องนะสำหรับทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะออกมา เว้านะคะว่า ลงทุนนะคะลงทุนเฮ็ดธุรกิจนี่อุ้ยเว้าแล้วขนลุกพี่น้องนะคะเพิ่นได้เฮ็ดโรงแรมเปิดโรงแรมพี่น้องนะคะทุ่มทุนกว่าห้าสิบล้านงบอาจสิบานปลายจักหน่อยนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องนะคะซึ่งสำหรับโรงแรมนี้นะคะ ก็เฮ็ดอยู่จังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของทางอ่าบอสบอยศิริชัยเฮาป๊าดติโทสำหรับนี่ล่ะ บอสบอยศิริชัยว่าสำหรับจังหวัดมหาสารคามถือว่าเป็นจังหวัดที่มีอ่ามหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนนี่หลายแห่งนะคะถือว่าหลายแห่งสำหรับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะคะและบัดนี้นี่ล่ะบอสบอยศิริชัยก็ได้เฮ็ดโรงแรมเปิดโรงแรมเพื่อที่สิต้อนรับสำหรับผู้ที่อ่าสนใจนะคะหรือว่าคนที่สนใจอยากสิเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะคะโอ้ยเป็นตาสะออนนะคะทุ่มทุนกว่าห้าสิบล้านบาทนะคะบ่ธรรมดาอีหลีนะคะแล้วบัดนี้สำหรับทางอ่าที่ว่าเปิดโรงแรมนี้เพิ่นก็สิเปิดตัวนะคะในวันที่หกกันยายนที่จะถึงนี้พี่น้องนะคะซึ่งก็ตรงกับวันเกิดทางซอแอนอรดีพอดีนะคะโอ้ย สุดยอดแฮงพี่น้องนะคะสำหรับทางบอสบอยศิริชัยก็อ่าเหมือนได้เห็นเพิ่นโพสต์นี่ดอกค่ะว่า ถึงแม้ว่าสิเฮ็ดช้า ถึงแม้ว่าสิลงทุนช้าแต่ก็ แต่ก็ลงทุนนะนะคะถึงแม้ว่าสิไปได้ช้าแต่ก็นี่ล่ะได้เห็นถึงความสำเร็จของเจ้าของก็โอ้สุดยอดแฮงสำหรับทางอ่าบอสบอยศิริชัยเนาะถือว่าเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เป็นสเปคของหลายๆคนเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะหลังจากที่ว่านี่ล่ะเพิ่นได้ตัดสินใจแต่งงานกันหลายคนก็โอ้ย ลบไปตามๆกันพี่น้องนะคะหลายๆคนก็ว่าเสียใจนะพี่น้องนะคะที่ว่าอ่าก็ดีใจนำเพิ่นนะคะที่นี่ล่ะเป็นคู่สร้างคู่สมกันอีหลีบ่ว่าสิเป็นแบรนด์ต่างๆของทางซอแอนอรดีเพิ่นก็ลงทุนช่วยกันและก็นี่ล่ะบวกกับโรงแรมนำนะบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องนะสุดยอดแล้วก็ไหนกับสิอ่าพากันไปลงทุนเฮ็ดฉากเชิกแสงสีเสียงต่างๆระบบไฟแสงสีเสียงต่างๆในฤดูกาลหน้าสำหรับใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องนะคะบ่ธรรมดาอีหลีนะคะวงใหญ่ๆนี่แฮ่งได้รับเชิญศิลปินแอนอรดีมานี่แฮ่งม่วนไปก่อนเก่าหลายๆคนก็ต้องการที่สิให้สองคนนี้ได้ขึ้นเวทีร่วมกันแต่ว่าก็เป็นโอกาสยากเพราะว่าสำหรับทางด้านซอแอนอรดีเพิ่นก็งานหลายคือกันพี่น้องนะคะถึงแม้ว่าเพิ่นสิแยกตัวไปเป็นศิลปินเดี่ยวไปเป็นศิลปินอิสระแต่ว่างานเพิ่นก็หลายกันเหนียวแน่นคือกันก็หนาแน่นคือกันมีโอกาสยากแฮงที่ว่าทั้งสองคนนี้พี่น้องสิได้มีโอกาสมาร้องเพลงอยู่เทิงเวทีนำกันถือว่าโอกาสยากแต่ว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่แบบปิดฤดูกาลก็สิเห็นเพิ่นทั้งสองคนนี้ ลงรูปคู่ไลฟ์สดนำกันดู๋ๆก็ให้เพิ่นได้พักผ่อนนำกันนะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำเพิ่นที่ดีละได้มีเวลาพักผ่อนนะคะสำหรับทางด้านหมอลำใจเกินร้อยก็ถือว่าเป็นคณะหมอลำที่หลายๆคน อ่าพอตั้งแต่เว้าขึ้นแล้วหลายๆคนก็ว่าป๊าดติโธ่ บ่ธรรมดาอีหลีบ่ว่าสิเป็นทางด้านอ่าหัวหน้าวงเองก็ดีทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะ คุณภาพศิลปินแต่ละคนนะคะบ่ว่าสิเป็นนางเอกคนใหม่นะคะยายีเกตมณีหน้าตาก็ดีเสียงก็ดีแล้วก็ดีกรีก็ บ่ธรรมดาหลังจากที่ว่าได้เฮ็ดคลิปเปิดตัวไปพี่น้องอุ้ยยอดวิวเบิ่งนี่บ่ธรรมดาทะลุทะลวงนะคะสำหรับอ่าทางด้านยายีเกตมณีอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้สำหรับเพิ่นสำหรับฤดูกาลหน้าก็ชื่อว่าเพิ่นก็ อลังการอย่างแน่นอนพี่น้องสำหรับทางด้านหมอลำใจเกินร้อยของทางบอสบอยศิริชัยนะคะแล้วก็ต้องรอเบิ่งว่าสำหรับมื้อที่ว่าสิเปิดตัวนะคะ โรงแรมนะคะโรงแรมเพิ่นก็ว่าบ่ได้เฮ็ดว่าสิอ่าสิเฮ็ดหรูสิเฮ็ดหยังสำหรับโรงแรมนี้ก็เฮ็ดเน้นคุณภาพแล้วก็เน้นความสะอาดพี่น้องนะคะบ่ธรรมดาอีหลีสวยงามมากสำหรับโรงแรมนี้พี่น้องนะคะที่ว่าเป็นอ่าหมอลำคู่ชื่อโรงแรมก็สิประมาณว่า The Boss The Boss Clean ประมาณนี้พี่น้องคันจำบ่ผิดเด้นะคะ The Boss Clean นะคะอย่าลืม อย่าลืมเด้เพิ่นสิมีอ่านี่ล่ะเพิ่นสิเปิดตัวในวันที่หกกันยายนซึ่งก็ตรงกับวันเกิดทางซอแอนอรดีโอ้มื้อนั้นนี่งานยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนพี่น้องก็ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับ อ่าทางด้านบอสบอยกับซอแอนอรดีพี่น้องนะคะขอให้บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจหยังร่วมกันขอให้มีตาอ่าความเจริญรุ่งเรืองและก็ร่ำร่ำรวยๆเนาะพี่น้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวนะคะสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ